สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาแก้นะครับ ปี abblazc นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ใช่ไส้เดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือได้ทำการแก้ไข ไส้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงความถี่มานะครับ แล้วก็ส่งมาแก้นะครับ ก็คือ มาแก้ความถี่นะครับ มาเช็คความถี่ นะครับ ก็คือปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาที่เจอกับปีตัวนี้นะครับ สำหรับปีตัวนี้ที่ถูกแก้ไขนะครับ แก้ไขความถี่แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์มานะครับ ก็คือ ปลายแหลมนะครับ ปลายแหลมตก นะครับ ปลายแหลมตกแล้วก็ความถี่นะครับ บางความถี่มันชันเกินไปนะครับ มันสูงเกินไป นะครับ มาดูนะครับ มาดูว่าความถี่มันตกยังไงนะครับ ก็คือปรับวอลลุ่มนะครับ พวกนี้นะครับ ตั้งไว้ค่ากลางหมดเลยนะครับ ปลายแหลมหายนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ ช่วงปลายแหลมนะครับ มันหายไป นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปกติของมันก็คือวงจรเป็นชุด อี คิว นะครับ เป็น High Pass นะครับ มันตรงฝั่งนี้ ย่อมหายอยู่แล้ว แต่ว่าฝั่งเนี้ยปกติจะต้องมาครบ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ความถี่นะครับ มาดูความถี่ อ่า มาดูนะครับ ความถี่ นี้นะครับ อันนี้คือแหลมนะครับ แหลม วอลลุ่มตัวที่สองนะครับ วอลลุ่มตัวที่สาม วอลลุ่มตัวที่สี่ แล้วก็วอลลุ่มตัวที่ห้า นะครับ มาดูนะครับเนี่ยครับ พอยกตรงเนี้ย ขึ้นนิดเดียวนะครับ แหลมหายนะครับ แหลมหายไปเลย นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ช่วงนี้ นะครับ ดู ดูนะครับ พอทำค่าแฟต เนี่ยนะครับ มันก็โค้งๆอยู่นะครับ คือแหลมตกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการแก้ไขนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มี ทำชุดซับนะครับ อันนี้คือผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ดูเมื่อกี้คือ อผมบันทึกไว้นะครับ ค่าความถี่ นะครับ ปลายแหลมที่มันหายครับปลายแหลมที่มันหายเกิดจากนะครับ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ มาจากชุดนี้นะครับเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ตัวนะครับปกติเขาจะใช้ค่าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งร้อยพิโกฟารัดนะครับคอมระหว่าง ขาหนึ่งกับขาสองแล้วก็ขาหกขาเจ็ดนะครับของ ไอ ซี Buffer นะครับชุด Buffer นะครับถ้าเรามีการเปลี่ยนเบอร์นะครับเปลี่ยนเบอร์ที่สูงขึ้นนะครับอย่างตัวนี้เป็นหนึ่งนาโนนะครับแค่หนึ่งนาโนเองนะครับ ก็ทำให้ปลายแหลมหายนะครับมันเหมือนเป็นการ ตัด cross ให้มันนะครับก็คือตัด cross เป็น cross low pass นะครับแหลมก็เลยตกนะครับอันนี้ก็ทำการถอดออกนะครับถอดออกทั้งหมดสี่ตัว นะครับหลังจากนั้นก็แก้ความถี่นะครับแก้ชุดความถี่ใหม่นะครับเรียงความถี่ใหม่ทั้งหมด โจทย์ตัวนี้ได้มาก็คือ ค่าแฟตนะครับเจ้าของต้องการค่าแฟตผมก็เลยทำค่าแฟตให้แล้วก็มีแตะปลายแหลมนิดๆนะครับเพื่อให้มันฟังได้อรรถรสขึ้นนะครับให้เสียงมันหวานๆ นิดหน่อย นะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูว่าความถี่นะครับที่ทำใหม่ นะครับมันจะเป็นยังไง ครับ อ่าตอนนี้มาดูนะครับความถี่นะครับสังเกตรอบแรกนะครับแหลมที่มันหายนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูอ่าตัวนี้ นะครับนี่คือ แหลมนะครับตัวเดิมที่มันหายไปส่วนตัวนี้นะครับคือตัวใหม่ นะครับเห็นว่ามันจะเต็มนะครับก็คือเราปรับ volume ไว้ตรงกลาง นะครับเนี่ยเนี่ยปรับ volume ตัวนี้ไว้ตรงกลางนะครับ กลางหมดเลยค่าต้องได้แบบนี้นะครับจะไม่ตกแบบนี้นะครับเนี่ยจะไม่ตกแบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับก็บิด volume นะครับลองบิด volume ปลายแหลมนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่าเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับผมจะให้มันติดปลายแหลมนิดๆนะครับตรงนี้ นะครับหรือจะทำค่าแฟตเลยก็ได้นะครับก็ลด ลดลงให้มันแฟตนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย นี่ก็ได้ค่าแฟตแล้วนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับทำไมต้องทำแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น sub รวมนะครับซึ่ง sub รวม ก่อนที่จะออกไปชุด sub นะครับมันจะผ่านชุด อี คิว ก่อน นะครับผ่านชุด อี คิว ก่อนแล้วค่อยไปเข้าวงจร sub นะครับเข้าวงจร sub ปรับ ปรับ frequency นะครับแล้วก็ปรับความดังนะครับ ก็เลยต้องทิ้งไอ้จุดนี้ไว้นะครับเนี่ยจุดนี้ เวลาใช้งาน sub นะครับ แก้นะครับความถี่แก้ใหม่หมดเลยนะครับแก้ใหม่หมดนะครับชุด sub ก็ ความถี่ sub ยังเป็นความถี่เดิมนะครับเพียงแค่ใช้ตัวนี้นะครับ คัดให้มันชันชันขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าของเดิมมันออกหลวมๆนะครับพอเวลาเราปรับ volume ตัวนี้นะครับ volume เบสไป เสียงมันจะหลวม นะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับฟังเสียงเปรียบเทียบนะครับก่อนทำหลังทำ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงาครุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้า จากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอน ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวังครุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอย
อ่าเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็คือทำตามโจทย์นะครับ ก็คือส่งไปเจ้าของไม่ชอบก็แค่เอากลับมาแก้เพิ่มนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หรือว่าส่งซ่อมส่งโมได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ